ช่วงนี้ก็เหมือนเริ่มเก็บตังค์ใหม่เพราะว่าก็ ก็เพิ่งจ่าย ภาษีกลางปีนะครับทั้งของของแอนของผมไปนะครับแล้วก็ เงินเงินภาษีนี่คือมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วเนาะเราต้องจ่ายแต่ว่าเงินพวกเงินเก็บเงินอะไรเนี่ยก็เพิ่งจ่ายค่าบ้านไป นะครับก็เพิ่งจ่ายค่าบ้านไปค่าถึงอ่าอย่างก็ วงกับหัวก็เปิดเนาะวงใหญ่กับหัวก็เปิดเมื่อกี้ก็ได้ใส่เงินกับวงใหญ่หลายในการแบบ อ่า ในการซ้อมในการเตรียมออกเปิดวง ก็เริ่มเก็บเงินใหม่ นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็ยังมีหน้าที่มีอาชีพทำแล้วก็ใครแบบ หาเงินซอยกันทั้งสองคนเหนื่อยด้วยกัน เหนื่อยเหนื่อยแบบคนละแบบนะครับ แอนก็ลุยเหมือนกัน นี่แหละหลายคนเนี่ย หลายคนแบบอ่า ตั้งคำถามเรื่องแบบเออคือว่าท้องคือว่าเอาลูกต้องมีลูกเจ้าของเนี่ยคือบางทีชีวิตของแต่ละคนจุดมุ่งหมายของของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อย่างเช่นแอนกับผมก็มองว่าตอนนี้คือมันเหมือนกับ เรา มันไม่ผมไม่อยากใช้คำว่ากอบโกยเนาะเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งไม่ดี มันมันเป็นบางทีอะคำว่ากอบโกยเนี่ยมันก็ เราไม่อยากใช้คำนี้แต่มันเป็นช่วงที่เรา หาได้เป็นกอบเป็นกำเฮาก็อยากเฮ็ดไปก่อนถ้าสมมติว่าแอนท้องหรือแอนตั้งมีลูกจังซี่ แต่เรายังไงก็จะมีจะมีแน่นอนแต่คือช่วงนี้กระแสมันก็กำลังดีงานก็ขายได้เจ้าภาพก็จ้างต่อเนื่องนะครับมันเป็นช่วงที่แบบว่าคือราคาอย่างอย่างแอนเนี่ยการรับงานเนี่ยราคามันก็เป็นราคาที่โอเคที่หลายๆคนแบบว่าอยากมาอยู่ในจุดนี้แล้วเราก็เพิ่งเอื้อมถึงใช่ไหมฮะเขาก็เพิ่งเอื้อมถึงจุดนี้แอนก็เพิ่งได้ ได้ทำงานนะครับกับกับ แล้วก็ก็เพิ่งได้สัมผัสกับ กับ อ่า จุดที่ แอนใฝ่ฝันอืมเพิ่งได้สัมผัสในจุดที่แอนใฝ่ฝันถ้าสมมติว่าท้องอย่างน้อยก็ต้องหยุดสองเดือนอ่าสองปีถูกไหมฮะพอหยุดสองปีแล้วกลับมามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า แม่นบ่ล่ะ นะครับอันนี้ก็ยังบ่ทันได้ สายดอกบ่ทันได้เฒ่าได้แก่ปานนั้น นะครับมันไม่ไม่ได้สาย ก็เลยก็เลยจะบอกทุกคนมาคือบางครั้งก็เข้าใจว่าทุกคนแบบอยากให้เฮา มีความสุขความอบอุ่นหรือ มี อ่าครบ องค์ประกอบอย่างต่างๆเนาะแต่ว่าคือผมก็จะอธิบายแบบนี้แหละว่า แต่ในมุมของเราอ่ะเราคิดแบบนี้ มันเป็นช่วงที่เฮาหาได้ หาหาเงินได้เป็นเป็นกอบเป็นกำนะฮะมันมันบ่แม่นคำว่ากอบโกยเด้คำว่ากอบโกยนี่ไม่ไม่ใช่นะ หรือคำว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนี่ผมก็ไม่เคยใช้ผมก็ไม่เคยใช้คำนี้ นะฮะ คือเฮากับเฮ็ดงานไปเรื่อยๆแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่แบบว่าเหมือนกับเจ้าภาพให้ความสนใจแล้วราคามันก็ได้ใน ในจุดที่ หลายคนใฝ่ฝันนะฮะแล้วก็เฮาก็เพิ่งเอื้อมถึง ก็เพิ่งทำงานกันอีหลีก็สองสามปีนะฮะอย่างแอน จังของผมแต่ก่อนเนี่ยก็เป็นวงมากก็มีงานตลอดแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แบบว่ามันบ่ได้แบบ เหมือนมันไม่ได้ มันไม่ได้ดีขนาดนี้ มีงานอยู่แต่ว่ามันก็ มีแบบถูๆไถๆมีมีมีงานหลายอยู่ด้วยแต่ว่าคือมันไม่เห็นเงินนึงสิแหม พี่น้องมันก็ไม่ได้เหลือหลายอย่างมากมายเด้อันวงหมอลำอ่ะเพราะมันมัน มัน รายจ่ายมันจำนวนเยอะมันทุกอย่างเลย ลอง หลับตาแล้วจินตนาการเข้ามาดูว่า แต่ละส่วนกว่ามันจะจบแต่ละวันคือเราไม่ใช่แค่ไปแสดงอย่างเดียวแต่เราไปทั้งเวทีเครื่องเสียงคือลูกจ้างเรามีทั้งคนที่ต้องรับผิดชอบเวทีเครื่องเสียงรับผิดชอบต่างๆคือทุกอย่างมันคือรายจ่ายของเราทั้งหมดเพราะว่าเราเหมา เหมาเจ้าภาพ สิบอกคือแอนนะฮะอย่างแอนก็ไปเฉพาะนักดนตรีนักร้องแล้วก็แดนเซอร์สี่คนนะครับแล้วก็รถ รถใส่รถทั้งหมดแค่สามคันสี่คันตอนนี้นะครับ แต่ของเรามันมันเยอะนะครับ มันหลายเราก็ค่าแห้งเราก็ค่าแบบ เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเป็นเงินหมดแล้วผมก็บ่เคยใส่ผู้ใดฟรีบ่เคยเฮ็ดใดอหย่างแบบทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย นะฮะผมก็เลยเอาบืนพักกันบืนเฮ็ดงานซอยกันก่อนเราก็เพิ่ง อย่างบ้านเนี่ยคือมันก็ต้องซื้อแหละผมก็เห็นดีด้วยเพราะว่า เพราะว่าคือมันก็เป็นสิ่งที่ตอบแทนเราเนาะสุดท้ายแล้วการที่เขามีธุรกิจมีนั่นมีนี่มีทรัพย์มีสินการซื้อที่ซื้อทางตายไปไม่เอาอย่างไปน้ำบ่ได้อย่างผมวางแผนเพื่ออนาคตถึงบอกว่าผมซื้อที่ซื้อนู่นซื้อนี่ผมก็ วันหนึ่งผมมาผมก็ขายนะ ผมก็ต้องต้องทยอยขายเพื่อเอาเงินมา support ตัวเองอย่างน้อยเวลาไปเจ็บป่วยมาอายุเยอะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเออขอให้การดูแลชีวิตของตัวเองในช่วง ช่วงอายุเยอะเสียให้มันดีเสียนะฮะอยากกินอะไรก็กิน อยากไปไหนก็ไปแบบไม่ต้องกังวลนะครับว่าเอออยากพาพี่พาน้องไปกินข้าวพาลูกพาเมียไปกินข้าวก็บ่ต้องมากังวลว่ามันสิเมิดจากบาทแค่นั้นแหละครับชีวิตเพราะว่าสุดท้ายการมีอย่างไว้หลายๆแล้วก็ คนเฮามันก็กินได้แค่อิ่ม <laughs> มันเอาไปยังบ่ได้แต่ว่าคือตอนนี้คือเราก็เก็บก็หา ผมก็เก็บอันใดเป็นตะเก็บผมก็เก็บนะครับ ก็ก็ใช้ชีวิตไปด้วยเชื่อไหมทุกคนแต่ก่อนผมไม่คิดแบบนี้นะ ผมใส่ชีวิตมากผมทำงานอย่างเดียวผมไม่เคยใช้เงินเลย ผมไม่เคยใช้เงินเลย ไม่เคยไปนอนโรงแรม ไม่เคยไปกินข้าวร้านอาหารไม่เคยไปเที่ยวไหน ที่เห็นเห็นไปแต่ก่อนก็คือไปเพราะว่ามีงาน มีแนวใดจึงไปประมาณนี้ฮะเดี๋ยวนี้เราก็ต้อง เอออันไหนที่เราอยากไปอย่างจังเช่นแบบว่าคือจังเมื่อกี้ก็อยากไปเลยวันหยุด แต่ว่ากับบ่เป็นหยังกับพอดีกับมันงานผมมันใหญ่ไปเขมราฐนะครับที่แรกอ่ะก็จองที่พักกันที่ ปากช่องนะครับมือมือวันที่ยี่สิบเอ็ดที่หยุดพร้อมกันอ่ะแต่พองานผมแต่ก่อนยี่สิบสองมันจะเป็นโคราชใช่ไหมผมก็เลยจองยี่สิบเอ็ดอยู่ปากช่อง ผมจะไปรับแอน แอนมาจากสุโขทัยก็คือเราก็จะมารอรับกันอยู่โคราชแล้วก็พักผ่อนด้วยกันวันหนึ่งที่ปากช่องแล้วก็ยี่สิบสองผมแสดงที่โคราชแอนแสดงที่สี่คิ้ว แต่ว่างานผมมันผัดไปเขมราชมานี้ถ้าสมมุติว่าเรามาพักกันที่ปากช่องผมก็ต้องหาวิธีรีบเข้าไปกรุงเทพเพื่อที่จะบินจากกรุงเทพไป ไปเขมราชนะครับก็เลยก็เลยเป็นแบบว่า จองบ่ได้ไปเลย ใครยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดนะ อี พี สุดท้ายของเดือนนี้แล้วนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างเลย นะ เรื่องแบบที่ผมซื้อนั่นซื้อนี่ไว้อะสักมือนึงผมก็สิทยอยขายขายเพื่อแบบมาดูแลตัวเองดูแลแม่ดูแล ครอบครัวดูแลลูกดูแลเมียนี่แหละแต่ว่าลูกกันลูกเนี่ยคือสิ่งนี้อยู่แต่ว่านะฮะตอนนี้คือเหมือนที่ผมเล่านั่นแหละว่า เต็มที่กับงานก่อน อ่าเพราะว่ากลัวถ้าสมมติว่าเราหยุด กลับมาแล้วมันอาจจะไม่เหมือนเดิม ผมก็โอเคกับชีวิตตอนนี้อยู่แอนก็โอเค นะ จริงๆแล้วการวันหยุดอ่ะบ่หาจะไปเที่ยวดอกพูดถึงแค่ได้อยู่บ้านอยู่กับลูกกับเมีย ได้เฮ็ดกับข้าวกินได้ไปย่างตลาดนำกันหรือไป อ่าไปร้านกาแฟไปซื้อขนมมากินเปิดทีวีเบิ่งหนังอยู่บ้านนี่ก็มันก็มีความสุขแล้วเพราะมันบ่ได้หยุดหลายแบบนั้น เห็นไหมผมตั้งใจว่าจะหยุดเดือนละสามวันเอาไปเอามามันก็ไม่ได้หยุดละก็หยุดแค่สามวันที่ผ่านมาแล้วหลังจากนี้ก็คือยาวจนถึงมิถุนา จนถึงพฤษภาไอ้จนถึงอ่าพฤษภานะครับ <coughs> เพราะว่าที่เราตั้งวันหยุดไว้ พอมีเจ้าภาพที่เคยเพิงผ้าอาศัย เพิ่นเพิ่นคือฮอดเพิ่นโทรมาเพิ่นอยากจ้างจังซี่แม่นบ่ครับเฮาก็ปฏิเสธเพิ่นยากมันเป็นอาชีพเฮานำแหละมันด้วย จิตสำนึกและจิตวิญญาณของเราอ่ะเออเพิ่นคือฮอดเพิ่นอยากจ้างเฮาราคา สามสี่ แสนแม่นบ่แล้วแล้ว อ่าก็เคยได้พึ่งพาอาศัยเขาอย่างเงี้ยเคยไปขอการของานเพิ่นแล้วอยู่ดีๆวันนี้เราว่างอยู่ มันก็เป็นไปได้ยากที่เฮาสิบ่รับงานเพิ่นเอาไปเอามาเต็มคือเก่าแต่ก็ต้องขอบพระคุณเจ้าภาพที่เพิ่นคิดฮอดคิดถึงแล้วก็บ่ลืมบอยศรีชัยใจเกินร้อยเนี่ยหมอลำเฮาเนี่ยเป็นหมอลำที่บ่ได้เปรียงปังอย่างมากมายเด้แต่เป็นหมอลำที่มีพี่มีน้อง เพิ่นไปลำแล้วเพิ่นก็เกิดความผูกพันแล้วเพิ่นก็ฮักแล้วเพิ่นก็จ้างจังซี่แหมฮะจ้างแล้วจ้างอีกอันนี้คือความโชคดีอีกอย่างหนึ่ง อาจสิเป็นด้วยดวงหรือบุญวาสนาหรือ ปัจจัยใดก็ตามล่ะแต่ว่าที่สัมผัสได้คือมันเป็นแบบนี้อีหลีนะฮะ